Fin Fin Books เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ จากคอลัมน์ Family Business Society การเงินการธนาคาร moneyandbanking.co.th บทความโดยคุณนวพล วิริยกุลกิจ Gucci เรื่องจริงที่ยิ่งกว่าหนังฮอลลิวูด ตอนที่ 1 บทเรียนแบรนด์แฟชั่นชั้นนำที่ไม่เหลือแล้วซึ่งความเป็นครอบครัว Gucci ยังคงโลดแล่นอยู่ในโลกแฟชั่น แต่สำหรับคนในตระกูล Gucci ธุรกิจครอบครัวได้ตายจากไปนานแล้ว อะไรคือสาเหตุของจุดจบอันน่าเศร้าของ Gucci และเราเรียนรู้อะไรบ้างจากกรณีศึกษาสุดคลาสสิกนี้ แม้พี่น้อง3คนจะร่วมมือกันบริหารกิจการของครอบครัวจนเติบโต สามารถขยายสาขาไปทั่วโลก แต่กุชชิโอ Gucci ผู้ล่วงลับก็ไม่เคยคิดเลยว่าการเลี้ยงลูกด้วยแนวคิดจับลูกมาแข่งกัน เพื่อเค้นศักยภาพสูงสุดจะกลายเป็นการสร้างปมในใจของลูกๆ ซึ่งจะส่งผลร้ายต่อไปในอนาคต ความเชื่อผลประโยชน์ฝันสลายและการแก้แค้น ปิดมันซะ อัลโด Gucci ตะโกนสั่งเปาโลลูกชายของเขาให้ปิดเครื่องบันทึกเสียงกลางที่ประชุมบอร์ดบริษัท Gucci ธุรกิจครอบครัวที่กุชชิโอ Gucci เจเนอเรชันที่ 1 พ่อของเขาก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 1921 ที่เมืองฟลอเรนซ์ เมื่อเปาโลปฏิเสธที่จะปิดเครื่องบันทึกเสียง อัลโดจึงทะยานไปยังเปาโลและทุบเครื่องบันทึกเสียงนั้นจนแหลก การตะลุมบอนเกิดขึ้นตามมา ก่อนที่สุดท้ายเปาโลจะออกจากห้องประชุมไปด้วยความรู้สึกว่าเขาถูกหักหลังโดยอัลโดพ่อของเขาเอง หลังจากนั้นเปาโลก็ยื่นฟ้องเรียกร้องค่าเสียหายจาก Gucci เป็นจำนวนเงิน 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี 1982 ข้อมูลการยักยอกเงินของธุรกิจครอบครัวไปยังต่างประเทศโดยอัลโดพ่อของเขาที่เปาโลแอบค้นหาและเก็บไว้อย่างเงียบๆ กำลังถูกนำมาใช้เป็นอาวุธในการประหัตประหารในสงครามระหว่างคนในตระกูลที่จะดำเนินต่อไปอีกหลายปี ความเชื่อที่สร้างรอยร้าวให้กับครอบครัว 1. เพศและสายเลือด อัลโดเป็นผู้นำธุรกิจ Gucci ในรุ่นที่ 2 ต่อจากกุชชิโอ Gucci พ่อของเขาในเจเนอเรชันที่ 1 อัลโดมีพี่ชาย2คนคืออูโกและเอนโซและพี่สาวอีก1คนที่ชื่อกริมัลดา สำหรับอูโกนั้นเป็นพี่ชายที่เป็นลูกติดมาจากสามีเก่าของแม่ จึงมีลักษณะคล้ายคนนอกของบ้าน และอูโกเองก็ไม่สนใจที่จะทำธุรกิจของครอบครัวด้วย เขาจึงไม่ได้มีบทบาทใดๆในธุรกิจของ Gucci ในขณะที่กริมมัลดาพี่สาวคนรองแม้จะช่วยงานธุรกิจครอบครัวมาตั้งแต่ต้นแต่เพราะความที่เป็นลูกผู้หญิงกุชิโอ Gucci ผู้พ่อจึงไม่คิดที่จะให้หุ้นแก่กริมมัลดาเลยเมื่อกริมัลดารับรู้ถึงความไม่ยุติธรรมนี้เธอจึงยื่นฟ้องศาลแต่ก็แพ้คดีในที่สุดกริมัลดาและสามีที่เคยช่วยงานจึงออกไปจากธุรกิจครอบครัวในขณะที่เอนโซพี่ชายคนรองนั้นเสียชีวิตไปตั้งแต่อายุเพียง 9 ขวบด้วยเหตุนี้เองอัลโดจึงกลายเป็นทายาทคนโตในธุรกิจครอบครัว Gucci ข้อ 2 จับลูกมาแข่งกันแรงกระตุ้นชั้นยอดหรือยาพิษชั้นเยี่ยม กุชิโอ Gucci เจเนอเรชันที่ 1 เสียชีวิตลงในปี 1953 ทิ้งอาณาจักร Gucci ไว้ให้กับอัลโดและน้องชายของเขาอีก2คน คือวัสโกและโรดอลโฟ ใน 3 คนพี่น้องที่เป็นกำลังหลักในการขับเคลื่อนธุรกิจของ Gucci ในช่วงนั้นอัลโดคือทายาทที่มีความเป็นผู้ประกอบการและมีหัวการค้ามากที่สุด ในขณะที่วัสโกชอบที่จะใช้ชีวิตอย่างผ่อนคลายในชนบทและรับผิดชอบการผลิตสินค้าส่วนโรดอลโฟน้องชายคนเล็กชอบงานด้านการแสดง แต่เมื่อไม่ประสบความสำเร็จมากนัก โรดอลโฟจึงขอพ่อเข้ามาทำงานในธุรกิจครอบครัว โดยเริ่มจากงานบริหารร้าน Gucci ในเมืองมิลาน ก่อนจะกลายเป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการออกแบบกระเป๋าของ Gucci ในเวลาต่อมา และแม้พี่น้อง3คนจะร่วมมือกันบริหารกิจการของครอบครัวจนเติบโต สามารถขยายสาขาไปทั่วโลก แต่กุชิโอ Gucci ผู้ล่วงลับก็คงไม่เคยคิดเลยว่าการเลี้ยงลูกด้วยแนวคิดจับลูกมาแข่งกันเพื่อเค้นศักยภาพสูงสุดจะกลายเป็นการสร้างปมในใจของลูกๆซึ่งส่งผลร้ายต่อไปในอนาคตผลประโยชน์แบ่งยังไงถึงเรียกว่ายุติธรรมในปี 1974 วาสโกซึ่งเป็นเจเนอเรชันที่ 2 น้องชายของอัลโดเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทิ้งหุ้น 1 ใน 3 ของธุรกิจครอบครัวไว้ให้กับมาเรียภรรยาม่ายวาสโกและมาเรียนั้นไม่มีทายาทร่วมกัน ทั้งอัลโดและโรดอลโฟจึงเสนอขอซื้อคืนหุ้นทั้งหมดของวาสโกจากมาเรียเพื่อรักษาหุ้นของ Gucci ให้ยังคงอยู่ในมือสมาชิกครอบครัว ซึ่งมาเรียก็ยอมขายให้ ทำให้ณขณะนั้นทั้งอัลโดและโรดอลโฟสองพี่น้องถือหุ้นของธุรกิจครอบครัวเท่ากันอยู่ที่ 50% แต่อัลโดกลับรู้สึกว่าโรดอลโฟไม่สมควรที่จะได้ถือหุ้นถึง 50% เพราะมันไม่สะท้อนความจริงที่ว่าตัวเขาเองได้ให้อะไรกับธุรกิจครอบครัวมากกว่าโรดอลโฟ การตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งแห่งที่มีการจัดสรรหุ้นที่ยุติธรรมกว่าจึงเกิดขึ้น โดยในปี 1979 บริษัท Gucci Perfume ได้ถือกำเนิดขึ้น โดยที่โรดอลโฟถือหุ้น 20% ในขณะที่อีก 80% ที่เหลือถูกกระจายให้กับตัวอัลโดและลูกๆของเขาทั้ง 3 คน ถือหุ้นคนละเท่าๆกันคือ 20% อานิสงส์จากการออกลายสินค้าใหม่ที่ชื่อว่า Gucci Accessories Collection ที่จับกลุ่มตลาดแมสช่วยผลักดันรายได้ของบริษัท Gucci Perfumes ให้พุ่งทะยานขึ้นเป็นอย่างมาก เมื่อโรดอลโฟสังเกตเห็นความสำเร็จของบริษัทใหม่ที่ตัวเองถือหุ้นอยู่เพียง 20% โรดอลโฟจึงยกประเด็นเรื่องความยุติธรรมในการแบ่งหุ้นของ Gucci Perfume ขึ้นเพื่อหารือกับอัลโดซึ่งแน่นอนอัลโดไม่สนใจที่จะเพิ่มหุ้นให้กับโรดอลโฟน้องชายแต่อย่างใด และเพื่อหาพันธมิตรในบอร์ดที่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องการปรับโครงสร้างหุ้นของ Gucci Perfume อัลโดได้หันไปหาลูกชายทั้ง 3 ของเขา ได้แก่ จิออร์จิโอ เปาโล และโรแบร์โต ในการโหวตสู้กับโรดอลโฟในบอร์ด ซึ่งก็เป็นที่แน่นอนว่าไม่มีทางเลยที่เสียงของโรดอลโฟจะมากกว่าเสียงของฝ่ายอัลโดได้ แต่สิ่งที่ทำให้อัลโดประหลาดใจและโกรธมากที่สุดคือ การที่เปาโลลูกชายคนกลางปฏิเสธที่จะโหวตให้กับเขา ความขบถของเปาโล เจเนอเรชันที่ 3 ลูกชายคนกลางของอัลโดนั้นมาจากเนื้อแท้ของเขาที่เป็นตัวของตัวเอง เปาโลมีความคิดสร้างสรรค์สูง ซึ่งในบางครั้งก็ถูกมองว่าหลุดโลก น่าเสียดายที่ความคิดสร้างสรรค์และบุคลิกอันโดดเด่นของเขาไม่เป็นที่โปรดปรานของโรดอลโฟ เจเนอเรชันที่ 2 น้องชายของพ่อที่เขาต้องทำงานด้วยที่อิตาลี เปาโลงัดข้อกับโรดอลโฟผู้เป็นอา และมักจะใช้การประชุมบอร์ดเป็นที่นำเสนอไอเดียใหม่ๆในเรื่องของดีไซน์ การผลิตและการตลาด เปาโลมักจะตั้งคำถามเกี่ยวกับสถานะการเงินของบริษัทด้วย ซึ่งทำให้โรดอลโฟไม่พอใจ และไล่ให้เปาโลไปทำงานกับอัลโดพ่อของเขาที่ Gucci นิวยอร์ก เปาโลเก็บกระเป๋าและเดินทางไปนิวยอร์กเพื่อทำงานกับอัลโดผู้เป็นพ่อ แต่เหมือนหนีเสือป่าจระเข้ เขาพบว่าอารมณ์ร้อนของอัลโดนั้นยากที่จะทนตอนนี้เปาโลจึงกลายสภาพเป็นแกะดำของครอบครัวอย่างเต็มตัว เมื่อไฟในตัวยังคงคุโชนแต่ไม่สามารถฝ่าด่านการอนุมัติของพ่อและบอร์ดได้ เปาโลจึงตัดสินใจที่จะออกลายสินค้าใหม่ของตัวเอง โดยไม่บอกใครในชื่อ Paolo Gucci Collection ซึ่งในเวลาไม่นานข่าวนี้ก็ไปถึงหูของทั้งอัลโดและโรดอลโฟ ซึ่งอัลโดเองก็ไม่สามารถยอมให้ลูกของตนมาขายสินค้าแข่งกับธุรกิจของครอบครัวได้ ในขณะที่เปาโลเองก็ยังคงเป็นลูกจ้างของบริษัทครอบครัว อัลโดจึงตัดสินใจไล่เปาโล ลูกชายของตนออกจาก Gucci ในปี 1980 หลังจากที่เปาโลทำงานให้กับ Gucci มานานถึง 28 ปี เปาโล Gucci คอลเลกชันของเขาจึงแท้งตั้งแต่อยู่ในท้อง ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องคาใจตลอดมาของเปาโล ในฐานะพ่อ อัลโดพยายามจัดสรรหุ้น Gucci ที่เขามีอยู่ 50% ให้กับลูกทั้ง 3 คนอย่างเท่าเทียม โดยในช่วงแรก อัลโดเจียดหุ้น 10% แบ่งให้ลูก 3 คนคนละ 3.3% เท่าๆกัน โดยเหลือหุ้นที่อัลโดยังถืออยู่ 40% 2 ปีหลังจากที่เปาโลถูกไล่ออกจากธุรกิจครอบครัว อัลโดเสนอที่จะแบ่งหุ้นให้ลูกๆทั้ง 3 คนเพิ่มอีกคนละ 7.7% ซึ่งเมื่อรวมกับหุ้น 3.3% ที่ลูกแต่ละคนถืออยู่แล้ว ตอนนี้ลูกทั้ง 3 จะถือหุ้นกันคนละ 11% รวมทั้งสิ้น 33% โดยอัลโดจะคงถือหุ้นส่วนที่เหลืออีก 17% และหุ้นอีก 50% ของ Gucci ยังถือโดยโรดอลโฟ นอกจากอัลโดยังเสนอที่จะตั้งเปาโลให้เป็น Vice Chairman ของ Gucci และจะให้เขาคุมแผนกใหม่ที่ถูกจัดตั้งขึ้นเพื่อขายสินค้าที่เคยอยู่ในเปาโล Gucci Collection นี่คือสิ่งที่เปาโลเฝ้าฝันถึงมาตลอด แต่เขาจะเชื่อใจอัลโดพ่อของเขาได้แค่ไหน ไม่นานหลังจากนั้น ความสงสัยของเปาโลก็ถูก confirm เมื่อบอร์ดของบริษัทตีตกข้อเสนอในการออกไลน์เปาโล Gucci Collection ด้วยเหตุผลที่ว่าเปาโล Gucci Collection เป็นไลน์สินค้าราคาถูก ที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์ Gucci เสียหาย ในการประชุมบอร์ดครั้งต่อมาเปาโลมาพร้อมกับเครื่องอัดเสียง เขายืนยันที่จะให้แถลงการณ์ของเขาในครั้งนี้อยู่ในบันทึกการประชุม อัลโดโมโหเป็นอย่างมากกับพฤติกรรมของเปาโล จึงทุบทำลายเครื่องอัดเสียงนั้น เปาโลออกจากห้องประชุม พร้อมกับคราบเลือดบนใบหน้าที่เกิดจากการตะลุมบอน ตอนนี้เขาพร้อมแล้วที่จะงัดอาวุธเด็ดที่จะทำให้เปาโล Gucci คอลเลกชันของเขาได้ออกสู่ตลาดเสียที นั่นก็คือข้อมูลการยักยอกเงินของบริษัทไปอย่างต่างประเทศของอัลโดผู้เป็นพ่อ ซึ่งจะทำให้อัลโดต้องเข้าไปนอนในตาราง เรื่องยังไม่จบแค่นี้ติดตามภาคต่อกับการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งของ Gucci
มาร่วมเปิดหนังสือหน้าต่อไปพร้อมๆกันกับ Fin Fin Book เรื่องเล่าจากชั้นหนังสือ